อันยองฮาเซโยพบกับ channel ซังรังแฮโยแคสเกมทุกวันนะคะวันนี้เราจะมาเล่นเกม roblox ซึ่งเราไปเจอ map หนึ่งจาก ช่องพี่เป็นสีวิงเห็นพี่เขาเล่น แบบนี้นะฮะ แบบนี้มันแบบแนวกล้องวงจรปิด ให้รู้ว่ามีความผิดปกติบ้านเราหรือเปล่าหรือสิ่งที่เรามองไม่เห็นนั่นเองนะฮะ เรียกง่ายๆก็คือ ผีนะฮะ เดี๋ยวขอทำการปิดเสียงในเกมแป๊บหนึ่ง แบบนี้เล่นสูงสุดหนึ่งคนเด้อ โอเค เราปิดเสียงเรียบร้อยแล้ว เออฮะ นี่น่าจะเป็นว่าโอเคเราขอดูก่อน รองเท้า อันนี้ประตูประตูเสื้อผ้า เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ให้กด report โอเค ดาบ ห้องครัวหน้าต่าง ของอยู่ครบนะ น้ำก็อยู่ครบนะ ห้องครัว ศพเปล่า เฮ้ย คืออะไรอะ โอ้โห อะไรอะ ศพยังอยู่ไหม ศพยังอยู่ โอ้โห นี่มัน เล้า ปวดแล้ว มันปวดแล้วมันปวดใจใจเย็น โอ้โห บ้านเล้าเกิน โอ้โห ถูกไหม ไม่ถูกอีก น่าจะอันนี้แหละมั้ง เดี๋ยว มันมีปืนด้วยเหรอ ห้องนอนมีปืนด้วยเหรอ ศพ เจอศพ What เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นประตูปิดเปิดอยู่ เมื่อกี้เห็นประตูปิดเปิดอยู่ อ๋อ มันต้องระบุ ด้วย โอเค ลืมไป น่าจะอันแรกแหละ ดูทรง ดีนะปิดเสียง แล้วเอาเสียง เอ่อ ลิเกมากล่อม ไม่ให้ให้กลัว ไม่ใช่ ใช่ไหม ไม่ใช่ ห้องเนี้ยจำได้ เพราะว่ามันมีตู้เปิดอยู่ ดูหลอนไปอีกแบบหนึ่งเนาะ เขาบอกว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นแล้ว เอาแล้ว อย่ากรีดนะ อะไรอ่ะ ก็ตรงบันไดถูกแล้วนี่ ปืน แล้วศพมาอยู่อะไรตรงนั้นน่ะ อ้าย ห้องน้ำ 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 ห้องน้ำมีเรื่อง ห้องน้ำมีเหลือง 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 มีเหลืองแล้วห้องน้ำอ่ะ ไม่ใช่ เราขอดูก่อนนะ บุรุษไปรษณีย์ ผู้ปริศนาไทยปุ่มเออหุยคุณพี่เอาปืนไหมครับ ห้องนี้ปืนปืนนะครับ คุณพี่ คุณพี่ไม่ถูกใจเลยเหรอครับ เอาไม่ถูกใจอะไร อ่า โอ้ my god ยากอ่ะ แตก ยากอะแตกเลยอะ what the เออ แค่ก็ได้ไปหนึ่งอะ เริ่มใหม่ อ่า ห้องโถง ห้องนอน ห้องนั่งเล่น อันนี้อาจจะไว้มีคนมายืนตรงนี้แล้วก็มีศพ ห้องน้ำ แล้วก็ปืนอยู่ตรงนี้แล้วก็ ห้องน้ำมีผีจำไว้ ไม่มีเจกันนะ ไม่มีเจกันนะห้องนี้ ถ้าจำไม่ผิดมันไม่มีเจกัน ไม่ใช่โอ นี่แหละอันนี้แหละ ไม่มีเจกัน ลืม อันนี้มัน กูรู้แหละ กูรู้แหละ ห้องอะไรนะ ห้องอะไรนะ ห้องนอนเตียงเตียงคู่ รู้แล้ว ไม่ใช่ น่าจะ อันนี้แหละมีฟง โอ้โห มาเป็นทีวี สวัสดีครับคุณพี่ โอ้โห ก็ไม่ใช่อีก โอ้โห คุณพี่ยังอยู่เหมือนเดิม อ่ะ ไล่เรียงลำดับเลยนะ มากี่ศพ มากี่ศพ คุณพี่ยังอยู่ไหม คุณพี่ยังอยู่ด้วยครับ คุณพี่ครับ เปิดไฟค่ะ เอิมคุณพี่ครับ เปลือง เปลือง เออ คุณพี่ครับอย่าแฮกนะฮะ เพราะว่าเปลืองค่าไฟของเขานะฮะ เจ้าของบ้านหลังนี้เขาจ่ายค่าไฟเดือนละแปดหมื่นนะฮะ ฟังไม่ผิดนะฮะ คุณพี่ บ้านหลังนี้เขาจ่ายค่าไฟเดือนละแปดหมื่นนะฮะ แปดหมื่นไม่พอนะฮะ แปดแสนอีกนะฮะ อย่าเปิดไฟเล่นสิคุณพี่ แตกแน่ แตกแน่ ดูทรงแตกแน่ <coughs> น่าจะอันนี้แหละ เครียดเลยเนี่ย งานงอกแล้ว อันนี้มีศพอยู่ตรงบันไดน่าจะอันนี้ ปกติห้องนี้มันมืดไม่ใช่หรอ ศพ ซาโด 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 พี่ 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 พี่เราเป็นตัวบอกซาโดก็น่าจะ เอ็ม เอ ป่ะ เอ็ม เอ นั่นมันเงา ซาโดนั่นมันเงา อันนี้สวยอันนี้สวย อุ้ย คุณพี่ไปแล้ว ใช่ไหม ห้องครัว โอ้โห ข้างล่าง แตกเรียบร้อย เฮ้ย ไม่ใช่เลยนะ เล่นไปจะตลับอีกแล้วอ่ะ เฮ้ยไม่ได้ทั้งเลย ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมเสียงเป็นไร ตาจะปิดอยู่แล้วตอนนี้ เอาได้แบนเดียว what the fuck โอ้ไม่ หน้าบ้านไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีที่อยู่แล้ว ไม่มีศพ มืด ไม่มีอะไร ศพยังอยู่อะ ศพก็ยังอยู่ ทุกคนเห็นอะไรไหม ห้องนี้ ประตูห้องนอนเปิด ว่าแล้วประตูต้องเปิด ฮีถูกด้วย ศพน่าจะอันนี้แหละ ดูทรง ห้องนี้ไฟดับ โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ ไปเลยหลับ บาย